สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าเราก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ ละครช่องครูนูก็ได้ออกอากาศแล้วนะเจ้า <laughs> มีทีวีเป็นของตัวเองนี่ก็ดีไปอย่างนะเจ้า วันนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ครูนูก็มีความรู้ดีๆนะคะ มาฝากกันเช่นเคยค่ะ ครูนูเชื่อนะคะว่าทุกคนน่ะมีเป้าหมายมีความฝันที่ต้องการไปถึงนะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ระหว่างการที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเรา หรือว่าระหว่างทางเดินของเราเนี่ย เราจะสามารถรักษาสภาวะใจของเรา หรือว่ารักษาพลังงานของเรายังไง ให้เราสามารถพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นได้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เรารู้ว่าทุกความฝันของเราตั้งแต่เด็กอ่ะมันเป็นจริงเสมอนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้ฝันอะไรยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นความฝันของเด็กๆ อาจจะเป็นการเรียนหรือว่าเป็นการทำงานอะไรแบบนี้นะคะ และแต่วันนี้เราได้เติบโตขึ้นมาแล้ว และเรารู้ว่าทุกความฝันของเรานั้นมันจะต้องมีการฝึกฝนลงมือทำนะคะ และทำไมเราก่อนที่เราจะมีความฝัน เราจะมีเป้าหมายนั้นนะคะ เราก็จะมีเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องการเป้าหมายต้องการความฝันนั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าพอเรารู้สึกว่าเราต้องการสิ่งไหนแล้ว และเราก็แบบอยากที่จะพาตัวเองไปถึงเป้าหมายไปถึงเส้นชัยหรือว่าไปถึง ปักที่เราปักธงไว้ แล้วบางคนไปไม่ถึงสักทีนะคะ เพราะอะไรนะคะ บางครั้งแรกๆที่เราแบบมีการตั้งเป้าไว้ว่าทำไมฉันถึงต้องการไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ ครูฝนขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีไม่ได้เจอกันนานมากเนาะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณครูฝนมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ส่งพลังใจให้กันตลอดเนาะถึงแม้เราไม่ได้ทันสดกันแต่ว่าเรารู้ว่าใครกำลังทำมุ่งมั่นทำความฝันแต่ละคนก็มีเป้าหมายมีความฝันทุกคนมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรา ฉะนั้นในเมื่อวันนี้เราเองก็มีคนอื่นก็มีเรารู้ว่าทุกคนกำลังมุ่งมั่น ฉะนั้นเราก็เมตตากับทุกคนและก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งนั้น เราก็ส่งพลังใจออกไปสู่ทั่วทุกมุมโลกเลยเนาะให้ทุกคนไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างยอดเยี่ยมและอย่าให้พลังตัวเองตกเด็ดขาดครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีพลังตกแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนและรู้และลงมือทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะครูฝนคิดถึงเช่นกันค่ะ สวยขึ้นขอบคุณมากค่ะครูฝน <laughs> เราพัฒนาตัวเองทุกวันเนาะฉะนั้นแล้วการที่เราออกมาส่งต่อคุณค่า เราก็เห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น เราเลยเห็นทุกคนอ่ะครูฝนหรือว่าทุกคนที่ได้ออกมาส่งต่อคุณค่าในตัวเองอ่ะจะเห็นว่าทุกคนดูดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเรารู้รักตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนก็ไม่เคยรักตัวเอง ไม่รู้หรอกว่าการรักตัวเองนั้นเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ คุณฝนเดี๋ยวคุณขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะ ขอสนับสนุนตัวเองขอบคุณครูฝนที่สนับสนุนครูนูนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งและแต่เราอ่ะไม่ได้เปรียบเทียบใครเนาะเราก็ จากจุดเริ่มต้นของเราเรามีเหตุผลที่ว่าฉันต้องการไปถึงจุดจุดนั้นได้ยังไงนั่นแหละครูนูเลยรู้สึกว่ามีใครหลายๆคนนะคะก็ถามครูนูตลอดว่าทำไมครูนูถึงขยันจังเลยครูนูแบบทำออกมาทุกวันอ่ะมีใครบ้างอ่ะตั้งแต่วันแรกที่รู้จักไม่เคยหยุดเลยอ่ะครูนูนี่โคตรสุดยอดเลยค่ะ <laughs> ชมตัวเองไว้ก่อน งั้นในเมื่อเราสุดยอดแล้วก็แชร์แบ่งปันความสุดยอดของเราออกไปนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงไม่หมดพลังเพราะเรารู้ว่าเราจดจำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราอะ ลงมือทำในวันแรกเราไม่เคยลืมสิ่งนั้นค่ะมันเลยทำให้ครูนูมาจนถึงวันนี้นะคะอะไรนะคะ ภาพสั่นเลยคะ อ๋อสัญญาณไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงใครเข้ามาแล้วสัญญาณครูนูชัดเจนหรือเปล่าครูนูขอเช็คสัญญาณแป๊บนึงนะคะ ภาพไม่ชัดเจนแล้วหรือยังเอ่ย ชัดเจนหรือยังคะ เครื่องนี้ยังมัวมัวนะคะ งั้นก็โอเคนะคะทุกคนถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่หมดพลังนะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าเราจดจำเป้าหมายของเราได้นะคะขอบคุณมากค่ะแต่ภาพไม่ค่อยชัดเนาะแต่เสียงชัดนะคะครูฝนขอบคุณมากค่ะ คุณนูขอเปลี่ยนเน็ตเมื่อกี้คุณนูใช้เน็ต Wi-Fi บ้านนะคะ <laughs> เริ่มชัดแล้วหรือยังเอ่ยชัดหรือยังเอ่ย โอเคนะคะไม่เป็นไรเนาะเสียงชัดก็โอเคแล้วคลื่นเราก็ไปแล้วนะคะไปสู่ทั่วทุกมุมโลกแล้วนะคะคุณนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่พอเราได้รู้เรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะเรารู้ค่ะว่าอ๋อมันเป็นสิ่งนี้ที่กระตุ้นให้ฉันต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ฉันไปถึงเป้าหมายความฝันที่ฉันต้องการนะคะและระหว่างการเดินทางนะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนพอที่ได้เริ่มต้นทำเป้าหมายของคุณนะคะ พอได้ทำบางคนก็ทำไปแค่สักพักหนึ่งแล้วก็ลืมเป้าหมายของตัวเองไปเลยค่ะนั่นแหละมันเป็นเหตุผลให้ใครหลายๆคนหยุดลงมือทำนะคะแล้วก็มีการทำหยุดหยุดแบบนี้นะคะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะทำเป้าหมายของคุณให้คุณมีพลังตลอดระยะเวลาการเดินทางคุณจะต้องกลับไปทบทวนใหม่นะคะว่าในวันแรกที่คุณต้องการไปถึงสิ่งนั้นคุณต้องการลงมือทำในสิ่งนั้นน่ะมันเป็นเพราะอะไรถ้าคุณจดจำได้คุณจะรู้ตัวเลยว่าไม่ว่าระหว่างการเดินทางนั้นนะคะคุณจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆนานาคุณก็ไม่ได้สนใจค่ะคุณจะคิดว่าโอ๊ยมันเป็นสิ่งที่จะมาผลักดันให้ฉันเดินไกลกว่าเดิมนะคะเพราะครูนูเป็นคนคนนั้นค่ะคุณคิดดูว่าเราอ่ะเดินมาแล้วเราก็ไม่เคยแบบ หันหลังกลับเลยนะคะว่าฉันเป็นอะไรยังไงถึงแม้วันนี้นะคะเป้าหมายหรือว่าผลลัพธ์ของเราอ่ะมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่เราต้องการอ่ะยังไม่ถึงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อ่ะแต่เราไม่เคยคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเรามีแต่คำว่าไม่หยุดอย่างเดียวนะคะไปต่ออย่างเดียวเท่านั้นค่ะถ้าเรารู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมทุกคนอ่ะหลายๆคนคือคุณนูก็เหมือนกับว่าตัวเองอ่ะเป็นไอดอล <laughs> ของใครหลายๆคนนะคะมันก็ภาคภูมิใจในตัวของเราเองเนาะขอบคุณมากค่ะครูฝนคือครูเติมพลังให้กับตัวเองตลอดเวลาเมื่อก่อนเราแรกๆเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าลังเลสงสัยแต่พอวันนึงเราเข้าไปเรียนรู้ว่าคนสำเร็จทุกคนนั้นเขาอาจจะเติมพลังใจให้กับเขาให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่มีพลังใจเราอ่ะถ้าเกิดวันนึงเรารอพลังใจจากคนอื่นใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันไม่มีใครอ่ะที่จะมาส่งพลังใจให้เราแล้วเราก็ไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเราเพิ่มพลังใจให้กับตัวของเราได้ตลอดเวลาเราไม่สนใจเลยว่าวันนี้จะมีใครอ่ะมาให้พลังเราหรือเปล่านะคะเพราะเรารู้ว่าพลังมันอยู่ที่ตัวเรานะคะฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยคุณจะต้องให้พลังใจกับตัวของคุณเองตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะจริงในจริงเนาะครูฝนถ้าครูนูอย่างครูนูคนนึงเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครแบบนี้นะคะ <laughs> คือเหมือนกับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าสถานการณ์รอบข้างเราไม่มีใครที่เขามาเรียนรู้อะไรแบบเดียวกันกับเราบางครั้งถ้าเรามัวแต่แบบไปคอยให้คนอื่นมาผลักดันเราอะไรแบบนี้เราก็คงไม่ได้ทำอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมแต่ในเมื่อวันนี้เราไม่ได้สนใจใครเพราะเรารู้ว่าเหตุผลที่เราทำก็เพราะว่าคนในครอบครัวของเราและยังมีอะไรอีกเยอะแยะที่เราต้องการที่จะทำถ้าวันนี้ครูไม่ออกมาแบ่งปันไม่ออกมาแบบ ส่งต่อความรู้ครูก็คงไม่มีความรู้เยอะแยะเหมือนทุกวันนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราเรียนอย่างเดียวแล้วเราก็เก็บไว้กับตัวไม่เอาออกมาแชร์ไม่แบ่งปันเราก็จะไม่มีค่ะการตื่นรู้หลายๆคนอ่ะเรียนเยอะมากแล้วก็ไม่เคยเอามาลงมือทำแบบนี้คุณครูเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งเรายังไม่เชื่อมั่นเรายังไม่มั่นใจในตัวเองเราก็เลยไม่กล้าที่จะทำนะคะซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองนั่นก็หมายความว่าเราก็ยังไม่ให้พลังใจตัวเองค่ะทุกครั้งที่จะลงมือทำอะไรบางครั้งครูนูการออกมาไลฟ์สดเหมือนกันบางคนบอกว่าทำไมครูนูออกมาได้ทุกวันคือทำไมเตรียมเนื้อหานานไหมอะไรแบบนี้จริงๆเงินหัวข้อนี้ก็ไม่ได้เตรียมนานนะคะเพิ่งเตรียมตะกี้นี่เองเหมือนกับว่าเราเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาเราก็เตรียมแล้วก็ออกมาพูดเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราสอนตัวเองด้วยเรา train ตัวเองด้วยนะคะวันนี้ถ้านักเรียนคนแรกก็คือตัวเราอ่ะยังไม่ตื่นรู้เลยยังไม่เก่งเลยยังไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนที่เราพูดอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะไปสอนใครได้ใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่เป็นไรเราแค่รู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงของเราทุกการที่ ถ้าเรามีการเรียนอย่างเดียวเรียนก็เหมือนกับว่ารอนะคะแต่ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเราจะต้องลงมือทำค่ะทุกคนส่วนใหญ่แล้วมักจะเรียนรู้ก็เท่ากับรอแค่นั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราลงมือทำเราได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะวันนี้ผลลัพธ์จะใหญ่จะเล็กไม่เป็นไรขอเพียงแค่เราเก็บเกี่ยวผลลัพธ์นั้นทุกอย่างอ่ะมันก็เริ่มต้นมาจากผลลัพธ์เล็กๆใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณก็จะสามารถเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นให้มันใหญ่ขยายขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ และหลังจากที่คุณรู้สึกว่าการที่คุณได้ลงมือทำมันไปแล้วพอเดินทางมาครึ่งทางหรือว่าเดินทางมาบางคนใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วแต่หยุดการกระทำนั้นไปนั่นเป็นเพราะว่าทุกๆครั้งระหว่างการเดินทางเราจะต้องคอยประคับประคองประคับ <laughs> ประคับประคองตัวของเราตลอดเวลาประคับประคองความเชื่อของเราประคับประคองให้เราจำเป้าหมายของเราให้ได้จำเหตุผลให้ได้ว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรนะคะและที่ครูนูทำแล้วไม่หยุดเพราะครูนูรู้ว่ามีใครรอเราอยู่เยอะแยะเลยตรงปลายทางถ้าเราหยุดแล้วเขาจะยังไงแบบเขารอเราอะ <laughs> คือเราคิดแบบนี้มันจะทำให้เรามีพลังที่จะทำมันต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะมาดามแหม่มขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะรักและขอบคุณมาดามแหม่มมากๆเลยนะคะมาดามแหม่มก็เป็นคนหนึ่งที่ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะขอบคุณค่ะน้องโบ๊ทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดามลักกี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะวันนี้นะคะทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเชื่อว่าถ้าบางครั้งที่เราหมดแรงเราหมดพลังสิ่งที่มันจะปลุกพลังให้คุณได้ตลอดเวลาก็คือคุณต้องคิดถึงเหตุผล ในวันแรกที่คุณต้องการเริ่มต้นทำในสิ่งนั้นทำในเป้าหมายของคุณค่ะระหว่างการเดินทางของเราถ้าเราคอยตอกย้ำเป้าหมายของเราคอยตอกย้ำเหตุผลว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรกันนะคะหาทำไมที่มันใหญ่พอเนาะเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันยังไงฉันก็ต้องไปให้สุดแน่นอนเพราะฉันรู้ว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายรอฉันอยู่นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยซึ่งครูนูรู้สึกว่าครูนูนี่ก็โคตรเจ๋งเช่นกันนะคะ <laughs> ใครบอกก็บอกตัวเองนี่แหละค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราหมดพลังเราจะกลับมาอยู่กับตัวเองและมาตอกย้ำนะคะพลังใจให้กับตัวเองค่ะเหมือนที่น้องโบ๊ทไลฟ์เนาะถูกต้องเลยค่ะน้องโบ๊ทพลังใจจากใครมันไม่สำคัญเท่ากับพลังใจของเราค่ะเพราะจริงๆแล้วไม่มีใครที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้เลยถ้าเราไม่อนุญาตและเราต้องอนุญาตให้ตัวเองให้พลังใจกับตัวเองก่อนเสมอนะคะขอบคุณค่ะเจ๋งที่สุดในจักรวาลเนาะ สุดยอดนะคะน้องโบ๊ทก็สุดยอดและเจ๋งที่สุดเช่นกันค่ะครูนูก็เจ๋งได้กว่านี้อีก ทุกคนที่มาชมครูนูจะเจ๋งและสุดยอดได้เช่นกันค่ะ ขอเพียงแค่ตลอดระยะเวลาการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินมาได้กี่ก้าวแล้วนะคะ คุณไม่ต้องหันกลับไปมองว่าอุ้ยทำไมฉันเดินมาขนาดนี้แล้วผลลัพธ์ฉันยังไม่ได้เลยผลลัพธ์ฉันทำไมน้อยนิดเทียบกับคนอื่นแล้วทำไมมันดูห่างไกลจังเลยทำไมคนบางคนน่ะเริ่มทีหลังฉันแต่ได้ผลลัพธ์เยอะกว่าฉันถ้าเรามัวคิดแบบนั้นเราจะไม่มีพลังใจที่จะทำมันค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็แค่กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาทบทวนเป้าหมายของเรากลับมาให้พลังใจกับตัวเองเพราะจะมีแต่เราเท่านั้นนะคะที่จะดันตัวเองไปสู่สุดทางให้ได้แค่นั้นนะคะทุกคนรู้ไว้เลยว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่แรกๆครูนูก็ไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนี้เนาะแบบไม่ได้มีพลังใจอะไรแบบนี้นะคะแต่พอเรารู้ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราต้องการไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เราต้องการนั่นน่ะ มีแค่เราเท่านั้นนะคะที่จะพาตัวเองไปถึงเส้นทางนั้นได้นะคะแค่เราเรียนรู้แค่เราลงมือทำนะคะพอบางครั้งที่อาจจะเดินทางไปถึงทางใดทางหนึ่งแล้วเจอทางแยกบ้างเจอทางขรุขระบ้างเราก็แค่กลับมาอยู่กับตัวเองและกลับไปดูคนสำเร็จที่เขาเป็นไอดอลของเราเป็นต้นแบบของเราว่าเขาได้เคยเจอสิ่งนี้มาบ้างหรือเปล่านะคะถ้าเราเข้าไปดูแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณมีพลังเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะน้องโบ๊ท ฉะนั้นแล้วเนาะอย่าลืมนะคะว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางถ้าเราลืมความฝันลืมเป้าหมายนะคะเพราะว่าสถานการณ์น่ะมันจะเข้ามาหาเราเหมือนกับว่าพิสูจน์ใจเราตลอดเวลาค่ะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์หรือว่าบททดสอบได้อะเราก็ จะหมดพลังง่ายๆนะคะฉะนั้นแล้วครูนูยิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งลงมือทำและยิ่งเข้าไปเสพคนสำเร็จยิ่งรู้เลยว่าก่อนที่เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่ได้นั้นเราจะต้องแบบช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนอย่ารอให้ใครมาช่วยเราค่ะเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะยื่นมือมาช่วยเราก่อนที่เราจะช่วยตัวเองได้อะ <laughs> ถึงแม้บางครั้งเรายังช่วยตัวเองไม่ได้แต่คนอื่นมาช่วยเราอะเราก็ไม่สามารถที่จะดันตัวเองขึ้นได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราเองยังไม่มีพลังเลยอะเราจะไปรับพลังจากคนอื่นแบบเนี้ยเพราะเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะเราก็ไม่สามารถที่จะรับพลังจากภายนอกได้นะคะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องคอยประคับประคองตัวเองตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะวันนี้คุณจะอยู่จุดไหนก็ตามขอแค่รู้ไว้ว่า คุณจะต้องพาตัวของคุณไปให้สุดทางให้ได้นะคะเพราะถ้าเราได้ฝันแล้วเราได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วอ่ะมันเสียเวลาไหมล่ะถ้าเราแบบมัวแต่พะว้าพะวงแล้วก็มัวแต่คิดเยอะมัวแต่เปรียบเทียบแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่จะถึงแน่นอนค่ะอย่างครูนูเมื่อก่อนแรกๆเราทำแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกค่ะแต่เราเป็นคนหนึ่งที่มีใจที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นยืนหยัดเราเลยรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำงานบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นเป้าหมายเป็นความฝันของคนเยอะแยะเลยนะคะที่เขาเข้ามาแล้วแต่เราก็เห็นนะว่าคน สำเร็จก็เยอะแต่คนที่ไม่ทำก็เยอะคนที่กำลังมุ่งมั่นพัฒนาก็เยอะนะคะฉะนั้นแล้วในเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกตัวเองว่าเราก็เป็นคนที่โคตรมีพลังอ่ะถ้าทุกคนอ่ะแบบรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่อยากจะออกมาทำวันนี้ทำไมฉันรู้สึกหมดพลังจังเลยอ่ะถ้าเกิดเขาไม่เห็นครูนูอ่ะผู้หญิงคนนี้ทำทุกวันอ่ะ ผลลัพธ์จะเกิดยังไงเราก็รู้อ่ะเราไม่ได้นับผลลัพธ์ในตอนนี้แต่มันได้ผลลัพธ์ตลอดอยู่แล้วแต่เรามองอ่ะมองถึงภาพผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ในวันข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้วันไหนแต่เรารู้อย่างแน่ชัดอะว่าเราได้มันแน่นอนอะถ้าเราหยุดทำแล้วเมื่อไหร่มันจะได้สักทีใช่ไหมฉะนั้นทุกคนต้องมองเห็นภาพเป้าหมายให้ชัดเจนยิ่งคุณทำยิ่งคุณเจออุปสรรคคุณยิ่งรู้ว่าอ๋อนี่แหละหมายความว่าฉันมาถูกทางแล้วเป้าหมายที่ฉันต้องการอ่ะฉันได้มันอย่างแน่นอนยิ่งครูนูเจอบททดสอบเจอเรื่องกระทบใจนะคะครูนูยิ่งรู้เลยว่านี่แหละมันมาถูกทางแล้วฉันจะได้เป้าหมายที่ฉันต้องการแน่นอนของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาลรออยู่แน่นอนรอให้ฉันไปแกะกล่องนะคะ <laughs> ทุกคนถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะมีพลังมากๆเลยค่ะฉะนั้นแล้วทำไมนะคะครูนูถึงทำไม่หยุดเพราะว่าครูนูมองเห็นภาพกล่องของขวัญที่ครูนูตื่นเต้นไงว่าครูนูจะได้ไปแกะของขวัญแล้วแบบ มันจะยังไงแบบนี้คุณคิดถึงวันที่เราเฉลิมฉลองนั่นแหละเราจะมีความรู้สึกมีพลังตลอดระยะเวลาการเดินทางขอบคุณมากค่ะโค้ชพิมพ์ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูใกล้จะจบแล้ว <laughs> ขอบคุณโค้ชพิมพ์มากๆเลยนะคะที่มาแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะวันนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบทำแล้วมีความสุขยิ่งทำยิ่งมีความสุขเนาะเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะเหมือนโค้ชพี่เหมือนโค้ชพี่เล็กมาดามแมมน้องโบ๊ทครูฝนนะคะทุกคนลงมือทำเป้าหมายทำความฝันของเราด้วยความสุขแต่อย่ามีความรู้สึกว่าทุกครั้งบางครั้งอ่ะมันมีแบบอุปสรรคเจอเรื่องท้าทายเข้ามาเราอ่ะจะรู้สึกว่าเอาจิตใจของเราไปมีทุกข์แบบนี้เหมือนกับว่ามันทำไมมันไม่ได้สุขตลอดระยะเวลาการเดินทางจริงๆแล้วถ้าเรามีความสุขตลอดเลยแบบเนี้ยเหมือนกับว่าใช่มีความสุขตลอดเลยได้แต่ว่าเหมือนบางคนอ่ะรับไม่ได้เวลาที่มีเจอเรื่องทดสอบเจอความท้าทายอ่ะมักจะ เสียเขาเรียกอะไรเสียเซลล์เนาะแล้วตกโฟอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะถ้ายิ่งคุณเจอบททดสอบคุณขอบคุณไปเลยนะคะคุณจะยิ่งรู้ว่าคุณโคตรทรงพลังและคุณจะไปจนสุดทางอย่างแน่นอนเพราะทุกๆครั้งอ่ะที่เราเดินมา การเดินทางของเราเนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเช่นการเดินทางของเราปกติทั่วไปเหมือนเราจะไปต่างจังหวัดเราจะไปต่างประเทศอะไรก็เหมือนกันเนาะบางครั้งเราก็ต้องมีแบบเจอเรื่องราวบ้างเจอท้าทายบ้างอะไรแบบนี้เราก็รู้ไว้เลยว่าการเดินทางของชีวิตของเรามันก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละค่ะทุกครั้งที่เจอบททดสอบเราก็ต้องตื่นเต้นไว้ก่อนว่าอ๋อมันเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ฉันเก่งขึ้นนี่หว่านะคะและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเนาะเวลาที่เราเจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายมันรู้สึกว่าทำให้เราอะกล้าแกร่งขึ้นอีกขั้นนึงนะคะ แต่บางครั้งเวลาที่เราเจอบททดสอบบทนั้นน่ะเราไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้มันก็จะกลับเข้ามาหาเราอีกค่ะ เราต้องสอบผ่านให้ได้นะคะ ถ้าวันนี้เราสอบผ่านไม่ได้ เราก็ยังไม่ไปถึงเส้นชัยนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราเจออะไรก็ตาม ให้เรากลับไปทบทวนว่าเราอะทำไมอะเหตุผลแรกที่เราต้องการทำเป้าหมายของเราในสิ่งนี้ มันเป็นเพราะอะไร ถ้าเราจำมันได้ เราจะพาตัวเองไปจนสุดทาง จะไม่มีทางกัดให้แบบกัดไม่ปล่อยอ่ะ จะไม่มีทางแบบทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดทำท้อทำท้อทำถอยนะคะครูนูไม่เคยถอยเลยค่ะ อาการท้อเมื่อก่อนก็มีแต่ตอนนี้ยิ่งทำไม่มีท้อเลยค่ะ รู้อย่างเดียวว่า อุ้ยมันตื่นเต้นแบบใกล้จะถึงเส้นชัยเลยนะคะ <laughs> ถึงตอนไหนเราไม่รู้แต่ว่าทุกคนก็ถึงเส้นชัยกันอยู่แล้วนะคะ และถ้าเรารู้ว่ามันถึงเร็วที่สุดมันก็ยิ่งดีเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปรอคอยนะคะ ปล่อยวางไปเลยค่ะทำไปด้วยความสุขทำไปด้วยความสนุกนี่แหละ ยังไงมันก็ถึงขอแค่เรารู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำเป้าหมายของเราอะสวัสดีค่ะครูเปิ้ลขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจค่ะ ทุกครั้งที่เราทำงานแห่งที่เรารักเนาะเหมือนการออกมาไลฟ์เหมือนการออกมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะพาครูนูก้าวไปสู่ความฝัน และครูนูเชื่อว่ามันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะพาทุกคนไปสู่ความฝันเช่นกันค่ะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วยความสุขทำไปทำไปทำจนแบบจากแรกๆอ่ะก็ไม่ได้รักไม่ได้ชอบอ่ะแต่พอทำไปแล้วมันก็ยิ่งรักยิ่งชอบมันทำให้เราพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะครูเปิ้ลชอบไหมคะครูเปิ้ลครูนูม้วนผม <laughs> ใช่ค่ะน้องบดลงมือทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแค่เรารู้ว่าเราอะทำไปเพื่ออะไรเราได้มันแน่นอนนะคะ แต่ที่บางคนแบบรู้สึกว่าทำแล้วก็ไม่เห็นได้ นั่นเป็นเพราะว่าเรามัวแต่ถามหาอยู่นั่นแหละ เราไม่ลงมือทำถ้าเราลงมือทำลงมือทำอ่ะ มันต้องได้แน่นอนนะคะ มันยังไงยังไงมันก็ต้องได้อ่ะไม่ต้องไปถามหา เพราะว่ายิ่งถามเหมือนยิ่งแบบยิ่งกดดันตัวเองอะไรแบบนี้เนาะยิ่งรอคอยอะไรแบบนี้จริง ๆ แล้วถ้าเราทำไปด้วยความสุข เรารู้อย่างแน่ชัดว่ามันถึงแล้วก็จะทำมันไปแบบ สุดทางอ่ะกัดไม่ปล่อยอ่ะเล่นไม่เลิกอ่ะเนาะเพราะคนสำเร็จทุกคนอ่ะเขาก็เล่นไม่เลิกอยู่แล้ว ขนาดเขาสำเร็จแล้วเขาก็ยังเล่นไม่เลิกอ่ะแล้วเราต้องการความสำเร็จแล้วเราเล่นแล้วเลิกอ่ะเราจะได้หรือเปล่าล่ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะครูแต่ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะครูเปิ้ลเดี๋ยวคุณครูจะทำทรงนี้บ่อยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะครูน้องแต่ที่เข้ามาส่งพลังใจแล้วก็ช่วยคุณครูแชร์นะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครท้อถอยหมดพลังนะคะ มาดูคุณนูค่ะคุณนูขอเป็นพลังใจอีกคนนึงนะคะ ซึ่งคุณนูรู้ตัวดีว่าเราอ่ะขอเราตั้งจิตไว้แล้วว่าเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ และความฝันเป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะเราทบทวนตลอดเวลาเลยค่ะ ว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่ออะไรนะคะ และมันก็จะทำให้ครูนูรู้ตัวว่าครูนูไปสุดทางอย่างแน่นอนนะคะ และความฝันหรือสิ่งที่ครูนูต้องการนั้นนะคะ มันก็ได้อย่างแน่นอนนะคะ และครูนูเชื่อว่าถ้าคุณทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนจะมีพลังในการทำเป้าหมายของคุณในทุกๆวันค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะถ้าเราไปจนสุดอ่ะเราก็เจอแน่นอนเจอสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่ไปอ่ะเราก็ไม่เจออ่ะ <laughs> หรือว่าถ้าเราแบบเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินถอยถอยอะไรแบบนี้แล้วมันก็ถึงช้านะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีระยะเวลานะคะ ไม่เหมือนกันนะคะครูนูเชื่อว่าครูนูถึงแน่นอนครูนูก็เลยเดินแบบไม่หยุดค่ะ และทุกๆ ครั้งของการเดินของเราเราก็ได้อะไรแบบดีๆ ได้ สิ่งดีๆใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ ได้ผลลัพธ์ตลอดเวลาเลย ฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าฉันน่ะ จดจำเป้าหมายของฉันไม่ได้งั้นกลับมาทบทวนใหม่ค่ะว่าทำไมคุณถึงทำเป้าหมายทำความฝันคุณที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้ว่าคุณต้องการอะไรอ่ะคุณลงมือทำมันไปแล้วอ่ะแต่พอคุณเจออุปสรรคคุณเจอเรื่องท้าทายคุณดันลืมเป้าหมายคุณดันลืมเหตุผลของคุณนะคะจนทำให้คุณอ่ะไม่ไปจนสุดนะคะ ถ้าคุณไม่ไปสุดคุณก็ไม่ได้แน่นอนค่ะฉะนั้นไปอย่าไปต่อนะคะพลังของการไปต่อมันยิ่งใหญ่เสมอนะคะเพราะว่าครูนูเชื่อแบบนั้นค่ะเพราะในโลกออฟไลน์ครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบไปสุดๆอะ <laughs> แล้วเราก็สำเร็จยิ่งใหญ่นะคะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรค่ะเพราะประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะความเชื่อความคิดนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มาเป็นแบบเดียวกันกับคนสำเร็จเราแค่ฝึกฝนตัวเองเนาะเรียนรู้นะคะเรียนรู้ลงมือทำนะคะแต่ถ้าเรียนรู้แล้วไม่ลงมือทำก็เท่ากับรอไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จเราอยากไปให้สุดทางจำเหตุผลวันแรกของเราให้ได้เราก็จะพาตัวเองไปจนสุดเลยค่ะแล้วก็เราก็ได้รับความสำเร็จที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูขอเป็นพลังใจให้กับคนอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของครูนูนะคะโดยทำให้ครูนูออกมาส่งต่อในทุกวันค่ะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์นะคะรักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย